ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะ ก็สิมาเว้าเรื่องราวของบอสโจนะคะ บอสโจเพิ่นเองคือพ่อผู้ปั้น พ่อผู้สร้าง สร้างเงิน สร้างงาน สร้างองค์กร ให้บอกว่าสุดยอดของความเป็นผู้นำ แล้วก็เป็นผู้ที่มองการไกลนะคะพี่น้อง แล้วก็เป็นผู้มองออก มองออกในเหตุการณ์ ณ ปัจจุบัน เพิ่นเองก็ได้โพสต์ โอ้ย ยาวพี่น้อง ก็ค่อยๆ ลำดับสู่ฟังนะคะ และแน่นอนที่สุดก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาที่หลายผู้หลายคนก็ติดตาม รอคอยว่า คือบ่เห็นมีซิงเกิลใหม่จักเทื่อน้อนะคะ ซึ่งบอสโจเองเพิ่นเองก็เคยได้เกริ่นไว้อยู่ดอกว่า จะมีเพลงของพ่อลูกแบบมันๆ โจ๊ะๆ ก็สิมีมานะคะ แล้วบัดนี้เพิ่นก็สิไปบันทึกเสียงนะคะ พร้อมกันนี้ก็คือได้ทำการบันทึกเสียงเป็นที่เรียบร้อย รอตั้งแต่ว่าจะออกสู่หูสู่ตาของพ่อๆ แม่ๆ FC เท่านั้นนะคะ แต่สิ่งที่บอสโจเพิ่นอยากให้ FC เข้าใจนะคะพี่น้อง นั่นก็คือเรื่องราวของ ณ ปัจจุบันนี้ ซึ่งบอสโจเพิ่นเองก็ได้โพสต์นะคะ พูดถึงนะว่าในวินาทีนี้นะคะพี่น้อง พูดถึงเรื่องราวของการทำเพลง มุมมองของผมในตอนนี้ วงการเพลงบ่ค่อยจะฟีเวอร์ปานใดนะ มันแม่นเรื่องราวที่ลาวกำลังจะลำดับให้เฮาฟังนั่นเองนะคะ และขออนุญาตหยิบยกนะคะ เรื่องราวของโพสต์ของบอสโจนะคะ ได้นำมาเว้าสู่กันฟัง แล้วก็บ่ค่อยจะคึกคักเท่าใดนะ คนเฮ็ดเพลงซุมื้อนี้ก็น้อยลงนะคะ เพลงคุณภาพก็น้อยลงด้วย ขนาดค่ายใหญ่เบอร์ใหญ่ๆ ตอนนี้เนาะ ก็บ่ค่อยจะปล่อยเพลง แม่นความเพิ่นนะคะพี่น้อง บ่ค่อยจะปล่อยเพลงออกมา ด้วยต้นทุนการทำเพลง เพลงคุณภาพจริงๆ เช่น ค่ายของผม แต่ละเพลงมันไม่ต่ำกว่า 100,000 คะแนนเลยนะคะ ต่อเพลง ให้บอกว่าใช้เงินประมาณหลักแสนนะคะ ด้วยตอนนี้นะพี่น้อง YouTube เองก็ปรับระบบใหม่นะคะ ให้ยอดวิวในยุคนี้น้อยกว่ายุคก่อนๆ นะคะ อันนี้คือเรื่องราวของยูทูบเบอร์ที่บอสโจเพิ่นเองได้สัมผัสมา ของ YouTube ซุมื้อนี้ 100,000 วิว ก็จะได้อยู่ประมาณหลักพัน พันสองพันประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นแสนวิวถึงล้านวิวของยูทูบยุคนี้ก็รู้สึกว่าในตอนนี้จะหินมากนะคะ นี่คือสิ่งที่บอสโจได้กล่าวนะคะพี่น้อง และช่องทางโซเชียลอีกหลายแพลตฟอร์ม ทำให้ แต่ตอนนี้ก็คือมีโซเชียลอีกหลายแพลตฟอร์มนะคะพี่น้อง ทำให้ยอดวิวกระจาย และด้วยเศรษฐกิจบ้านเมืองก็ยังบ่ทันได้ฟื้นตัวดีนั่นล่ะนะคะ องค์ประกอบอีกหลายองค์ประกอบนะคะ นั่นก็คือเรื่องราวขององค์ประกอบอีกหลายอย่างนะคะ ทำให้คนส่วนมากอาจจะยังบ่ทันได้สนุก บ่สนุกทางใจ ว่าต่อไป บ่ม่วนทางใจ ที่จะมาม่วนสนุกสนานรีแลกซ์ เพราะสำคัญมากกว่าการโฟกัสฟังเพลง นั่นคือ คนส่วนใหญ่จะโฟกัสไปที่การใช้ชีวิตปากท้อง ทำมาหากินยังไงให้รอดหลายกว่าประมาณนั้น ซุมื้อนี้บอสโจลาวก็มองไปถึงว่าเป็นเรื่องราวที่หลายคนยังบ่ทันได้โฟกัสเรื่องราวของการฟังเพลงนะคะ ปัจจุบันคนที่ฟังเพลง และใช้เสียงเพลงผ่อนคลาย รีแลกซ์ชีวิต หรือใช้เสียงเพลงเพื่อประกอบต่อยอดทางธุรกิจเหมือนเดิม แต่มันก็ยังบ่ทันได้เหมือนเดิมนะคะพี่น้อง ในการใช้เสียงเพลงเพื่อประกอบต่อยอดทางธุรกิจ มันก็ยังบ่เหมือนเดิมนะคะ และส่งผลต่ออุตสาหกรรมทางวงการเพลง เพราะเศรษฐกิจการเมืองมีผลต่อการวงการบันเทิง นอกจากนานๆ ทีจะโผล่ดังแบบมหาชน จะเป็นเพลงไหน ใครเป็นคน หรือใครร้องแค่นั้น ในเรื่องราวของการที่จะดังขึ้นมาได้ บ่น่าจะเกินเพลงสองเพลงในรอบปีประมาณนั้นนะคะ บ่รู้ว่าจะเป็นของไผเท่านั้นล่ะนะคะพี่น้อง ในยุคนี้ถ้าจะทำเพลงหวังดังยากครับ สำคัญก็คือได้สร้างงาน ได้ทำในสิ่งที่ใจของเฮาฮัก ต่อยอดการแสดงบนเวที และถ้าจะดังจริงๆ ก็ถือว่าเป็นโบนัสในการทำเพลงก็แล้วกันนะคะ นี่คือบอสโจเพิ่นได้กล่าวไว้ประมาณนี้นะคะ และที่สำคัญที่สุด เรื่องราวของการมีเวทีให้ยืน มีงานให้ทำตลอด กอดงานให้แน่นๆ อย่าหวังในการที่จะทำเพลงว่าจะดัง ต้องดัง เพราะองค์ประกอบมันมีหลายอย่างจริงๆ นอกเหนือจากการลงทุน ลงทุนสูง คนทำดนตรีเยี่ยม นั่นล่ะคือพลังของ FC พลังของแฟนๆ ที่จะสนับสนุน ความหมายก็คือ นั่นก็คือพลังของ FC พลังของแฟนๆ ที่จะสนับสนุน คือศิลปินควรทำจั่งใด ควรจะเฮ็ดยังไง ให้เป็นที่รักของแฟนๆ นะคะ เว้าไปเว้ามาก็เมื่อยเขียนแล้ว ว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้อง <laughs> โอ้ย ดอย เตรียมเข้าห้องอัดบันทึกเสียง ผลงานใหม่พ่อลูกกับซิงเกิลใหม่ เพื่อต่อยอดบนเวที เอาใจคนใช้แรงงาน เร็วๆ นี้รอรับฟังได้ครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่เว้ามานี่ก็คือเป็นเรื่องราวที่บ่ได้คาดหวังว่าการทำเพลงนะคะ คาดว่า คือความหมายว่าอยากจะบอกว่าการเฮ็ดเพลงซุมื้อนี้ มันหวังได้บ่ 100 เปอร์เซ็นต์ประมาณนั้นนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนนี้อีหล่าน้อยปล่อยเพลง พ่อโจปล่อยเพลงนี่ 1 วัน 1 ล้านวิวนี่ สบายๆ นะคะพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็ต้องถือว่าด้วยภาวะหลายๆ เรื่องนะคะ ประกอบกันกับอย่างที่ได้เว้าสู่กันฟังนะคะ เอาจั่งใดก็เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับพ่อลูกคู่บุญนะคะพี่น้อง เพิ่นได้บันทึกเสียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้อง แล้วก็รอมื้อเพิ่นจะปล่อยเพลงเท่านั้นนะคะ เอาจั่งซั้นล่ะเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมนะคะ เฮงๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้แม่แหน่เด้อจ้า
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABG ABG โอ้ ABG ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ